ครับ สวัสดีครับ แฟนคลับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่ดีไม่ว่าดีก็มาให้เด็กถอนหงอกซะงั้น คุณผู้ชมช่วยผมหน่อยครับ ช่วยผมนับดูว่า ลิซ่า ภคมนกับไอซ์ รักชนกเนี่ย ถอนหงอกคนแก่พรรคเพื่อไทยไปกี่เส้น เรื่องของเรื่องมันอย่างนี้ครับ เมื่อวันที่ สิบเก้า กันยายนเนี่ยก็เป็นวันที่มี การโปรดเกล้าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีของรัฐบาลอนุทิน ชาญวีรกูลเนี่ยนะ พอออกมาปั๊บเนี่ยแน่นอนเลยนักข่าวก็ต้อง มีหน้าที่ก็ต้องไปถามคนนั้นคนโน้นคนนี้นี่นะครับ นักข่าวก็ไปถามภูมิธรรมเวชยชัย ซึ่งเป็นคนของเพื่อไทยเป็นแกนนำของพรรคเพื่อไทยนี่นะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็ ก็มีจิรายุ ห่วงทรัพย์มันนี่เป็นสสของพรรคเพื่อไทย ผมจะยกมาแค่สองคนนี้นะเพื่อมาเล่าให้เห็นว่ามัน มันเป็นความเห็นที่มันไป ไปไปกระตุ้นต่อม ต่อม ต่อมอารมณ์เสียของสส พรรคประชาชนบางคนที่ต้องออกมาตอบโต้นี่นะคือเขามีเรื่องเบื้องหลังมาถ้าใครที่ติดตามข่าวนี่ก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้วันที่สิบเก้าเนี่ยนักข่าวพอไปถามภูมิธรรมภูมิธรรมพูดอย่างนี้ครับ มาดูว่าความเห็นของคนแก่อย่างภูมิธรรม อย่างที่ผม จั่วหัว ชื่อคลิปไว้ว่าพรรคคนแก่ วี เอส พรรคเด็กเนี่ยทำไมผมใช้คำว่า วี เอส พรรคคนแก่ วี เอส พรรคเด็กเดี๋ยวท่านมาฟังภูมิธรรมนะ คือ พอนักข่าวถามเนี่ยภูมิธรรมบอกว่า น่าจะต้องไปถามพรรคเด็กเป็นหลักแน่ พรรคที่เขาสนับสนุนส่งเสริมขึ้นมา ว่าคิดอย่างไร นะ ที่ไปส่งเสริมสนับสนุนจนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นพรรคอะไรแน่ และสนับสนุนเขาขึ้นมาถามว่าวันนี้เขาพอใจไหม เห็นมีคนที่ปปช.ติดขัดอยู่ก็ยังมีที่มีความเกี่ยวข้องกับหุ้น หรือบริษัทอะไรก็ไปดูเอา ดังนั้นต้องไปถามพรรคน้องๆแน่ ผมทำตอบนะฮะ ก็ประมาณนี้ที่ผมทำตอบทีนี้มาที่อีกคนหนึ่งก็คือจิรายุ ห่วงทรัพย์เนี่ย ก็ก็พูดกันนักข่าวมาว่า เอ่อ รัฐมนตรีของรัฐบาลหนูเนี่ย หลายคนมีพฤติกรรมต้องสงสัยว่าทุจริตในอดีตมีเรื่องร้องเรียน มีคดีในองค์กรอิสระจำนวนมากเนี่ยนะบางคนถูกชี้มูลความผิดโดยปปช.บางคนเป็นอดีตข้าราชการเก่าที่มีก็คือแฉ ว่า คนที่ได้รับการแต่งตั้งมาเป็นครม.มาเป็นรัฐมนตรีในครม.ของอนุทินเนี่ยมีปัญหาอยู่หลายคนทุจริตมั่ง มีคดีเก่าทั้งในส่วนของ ดี เอส ไอ ของตำรวจและองค์กรอิสระอะไรต่างๆคือพยายามที่จะแฉออกมาพูดง่ายๆแล้วก็บอกว่าบางคนเนี่ยมีสำนักข่าวไปขุดคุยว่ามีพฤติกรรมเชื่อมโยงกับการฟอกเงินมีเงินนอกระบบโอนไปสู่บัญชีของตนเองจำนวนมากและพบเส้นทางการเงินโอนไปดูแลสสหลายคนนะ คือพยายามจะบอกว่ามันมีรัฐมนตรี บางส่วนเนี่ย มีพฤติกรรมทุจริต มีพฤติกรรมที่เข้าข่ายผิดกฎหมายอะไรต่างๆถูกร้องเรียนอยู่ก็มีเนี่ยนะ แล้วเขาก็วกจิรายุเนี่ยก็วกมาที่พรรค ประชาชน จิรายุบอกว่าพรรคประชาชนที่วัยรุ่นคาดหวังไว้เนี่ยต้องไปอ้างวัยรุ่นด้วยนะ จะต้องรับผิดชอบในการโหวต เพราะดูจากหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเริ่มเห็นได้ชัดแล้วว่ามีการดีลปีศาจ น้ำเงินบวกส้มกันมาตั้งแต่ต้น เอ็ม โอ เอ ก็แค่พิธีกรรมใช่หรือไม่แน่ กล่าวหาเขาแบบ จังๆเลย แล้วก็ยังพูด เพิ่มอีกว่าเมื่อพรรคประชาชนโหวตเป็นนั่งร้านนี่ไปบอกว่าเขาเป็นนั่งร้านเนี่ยนะย่อมต้องรับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้น นับจากนี้ดีลบริษัทหรือดีลลับที่เกิดขึ้นจะเป็นการหักศรัทธาของคนรุ่นใหม่ที่ไม่น่าไว้วางใจอีกต่อไป นี่จิรายุนะ กับภูมิธรรม ตัดพรรคส้ม จังๆตรงๆมีเหรอครับที่สองสาว ของสสของพรรคประชาชนจะยอม ทั้งสองคนเนี่ยคือลิซ่ากับ ลิซ่า ภคมน หนุนอนันต์เนี่ยนะฮะสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนกับไอซ์ รักชนกศรีนอกสสกทมของพรรคประชาชนเดี๋ยวผมให้ดูภาพนี้ประกอบ นี่ ไอซ์ฟาดกับเพื่อไทยนี่นะ อันนี้เป็นของ กราฟิกของไทยรัฐนะให้ท่านดูเพื่อจะได้เห็นบรรยากาศอารมณ์ความรู้สึกอะไรต่างๆนี่นะอ่ะแล้วมาดูอีกอันหนึ่งของภคมน หนุนอนันต์ไทยรัฐก็จับมาประจันหน้ากับในภาพนะครับประจันหน้าในภาพกับ ภูมิธรรมแล้วก็ดึงไฮไลท์ข้อความเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องตรงนี้ให้ฟังเนี่ยให้ท่านดู เป็นบรรยากาศก่อนนะส่วนที่เห็นอยู่ตอนนี้เนี่ยจากมติชนก็ต้องขอบคุณทั้งมติชนทั้งไทยรัฐนะครับ ที่ หยิบยืมมาให้ท่านได้เห็นความเคลื่อนไหวใน ภาพที่เกี่ยวข้องกับข่าวทีนี้มาดู หลังจากโดนคนแก่ ซัดเอาอย่างนี้เนี่ยพรรคคนแก่ซัดบอกว่าไปถามพรรคเด็ก ไป ไปบอกเขาเป็นพรรคเด็ก จริงๆเขาไม่ใช่เด็กแล้วนะแต่ละคนนี่ต้องบอกว่าคนพรรคส้มนี่เจ๋งๆทั้งนั้นเลย เขาก็สวนสิครับ เรื่องอะไรอยู่ๆมา มาแซะมาค่อนแคะมาว่าเขาอย่างนั้นเนี่ยนะ เขาก็สวนดิ อ่ะเดี๋ยวคนแรกที่จะ เล่าให้ฟัง ว่าเขาสวนยังไงเนี่ยก็คือสสลิซ่า ภคมน หนุนอนันต์ ลิซ่าบอกอย่างนี้ครับ ลิซ่าบอกว่าแทนที่จะวิจารณ์หน้าตาคณะรัฐมนตรี หมายถึงว่าคนแก่นะ แทนที่จะวิจารณ์หน้าตา คณะรัฐมนตรีแล้วก็ มุ่งหน้า ตั้งทีมตรวจสอบการทำงานของของคณะรัฐบาล แต่ดันมาตอบว่าให้ไปถามพรรคเด็ก แน่นอนหมายถึงพรรคประชาชนนี่แหละ ถ้าดิฉันจะตอบกลับไปบ้างว่าเมื่อไหร่พรรคคนแก่ จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านร่วมกันตรวจสอบรัฐบาลจะที ถ้าตอบแบบนี้ก็หาว่าเด็กลามปามอีกไม่มีมารยาทอีกสารพัดเนี่ย มันต้องสวนอย่างนี้ครับ กับคนที่ตอบมาแบบนั้น แล้วก็ลิซ่าก็ยังบอกว่าการเมืองที่มุ่งหวังการเปลี่ยนแปลงคงไม่ต้องการเพียงนักการเมืองที่อายุมาก แต่ต้องการนักการเมืองที่กล้าหาญมีวุฒิภาวะต่อการก้าวเดินไปในทุกสถานการณ์ที่ท้าทาย ท่านควรพร้อมเป็นฝ่ายค้านร่วมมือกับพรรคประชาชนได้แล้วค่ะ พรรคเพื่อไทยเสียเวลาแดกดันพรรคประชาชนมาเป็นเดือน อิ่มได้แล้วค่ะ จงเป็นผู้ใหญ่ให้เด็กเคารพ ให้เด็กระลึกถึงคุณความดี ส่งต่อประเทศนี้ ให้คนรุ่นดิฉันด้วยความปรารถนาที่ดีได้แล้ว ท่านจะได้พักผ่อน ช่วยนับด้วยนะครับว่าถอนงอกไปกี่เส้นแล้ว นี่ลิซ่านะ ลิซ่า ภคมน หนุนอนันต์ ด้วยวาจาแสบสันถึงพริกถึงขิง นี่เป็นสาวใต้นะครับ มันก็ต้องสวนอย่างนี้แล้วก็โดนมาอย่างนั้นเนี่ยนะ ผมก็เลยมาตั้งชื่อว่าพรรคคนแก่ วี เอส พรรคเด็กเนี่ยนะ อ่ะทีนี้มา ภคมนแล้วนะ ภคมนสวนไป แสบ ไประดับหนึ่งแล้วนี่นะ ทีนี้เดี๋ยวมาให้ดู อีกคนหนึ่งสสไอรักชนกศรีนอก อันนี้รับประกันความแสบนะครับ รับประกันความแสบ ความความแสบความแสบอะไรก็แล้วแต่นี่นะ ไอซ์นี่ก็ตึงถือว่าเป็นคนที่จัดจ้านเรื่อง ฝีปาก ไม่ธรรมดา จนเป็นขวัญใจของ คนที่รักการต่อสู้รักความเป็นธรรม ไอซ์ตอบอย่างนี้ครับ ไอซ์บอกว่าเธองง ไอซ์งง ดิฉันค่อนข้างสับสนและงุนงงเป็นอย่างมาก ที่สสที่บรรดาคนของพรรคเพื่อไทยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ ต่อว่าด่าทอคุณสมบัติของรัฐมนตรี หลายคนในคณะกรรมการชุดในคณะรัฐมนตรีชุดนี้ ทั้งยังชี้นิ้วว่าเป็นความผิดของพรรคประชาชนที่ทำให้ได้ครม.หน้าตาแบบนี้ เออ ไอ้งง แล้วไอ้ยังบอกว่า กว่าสิบคน ก็ล้วนหมายถึงว่าบรรดารัฐมนตรีที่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  ที่เป็น รัฐมนตรีในในคณะมนตรีของในรัฐบาลอนุทินนี่นะ กว่าสิบคนล้วนเคยกอดคอกันร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยมาก่อน ซึ่งเกือบสองปีแรกก็ไม่เห็นใครในพรรคเพื่อไทยออกมา ร้องแรกแหกกระเชอว่ารัฐมนตรีคุณสมบัติมีปัญหา คนมันไม่ดีคนนี้คอร์รัปชันแต่วันนี้ กลับมากลด่าเอากับพรรคประชาชน อาจลืมข้อเท็จจริงไปว่า หากวันนี้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลตัวเองก็คงต้องใช้บริการคนที่ตัวเองกำลังชี้นิ้วด่าอยู่นี่แหละ นี่ แค่เริ่มต้นก็แสบแล้วไหมครับ บอกแล้วว่า รับประกัน ความแสบความแสบของน้องไอซ์รักชนก แล้วไอซ์ยังพูดต่อว่าแดกดันกันจังเรื่องนายสุชาติทำอย่างกับว่าครม.เพื่อไทย ไม่เคยมีชื่อนี้เป็นรัฐมนตรีมาก่อน แล้วพรรคเพื่อไทยไม่ส่องกระจกดูตนเองบ้างหรือว่า สองปีที่แล้วผ่านมาเป็นสองปีที่ศูนย์เปล่า นี่เป็นไงล่ะครับ ช่วยนับด้วยนะครับถอนงอกไปกี่เส้นแล้ว แทนที่จะตั้งใจทำงานเป็นฝ่ายค้านที่เข้มแข็ง ตั้งหน้า ใช้เวลาสี่เดือนที่เหลือดันกฎหมายออกมาให้ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น แต่กลับด้านหน้าออกมาโจมตีพรรคประชาชนทุกวัน ล่าสุดนี่ก็ชี้นิ้วว่าเราเป็นพรรคเด็ก เป็นพรรคเด็กน้อยประธานโทษเถอะดิฉันก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมถึงต้องเอาเรื่องความอาวุโสมาลดทอนกัน คนสูงอายุในพรรคเพื่อไทยจำนวนมากอยู่มาจนป่านนี้เนี่ย เห็นกันแล้วว่าหลายคนที่ตำแหน่งสูงส่งกลับไม่เคยได้นำส่งอะไรที่เป็นประโยชน์ให้ประเทศนี้ได้เป็นชิ้นเป็นอันสักอย่าง ได้ยศได้ตำแหน่งไปแจกกันแล้วก็ดีใจเหมือนลิงได้แก้ว นะ ไม่เบาเลยน้องไงเนี่ย ไม่มีปัญญาจะเอาอำนาจไปใช้เพื่อทำ ประเทศชาติดีขึ้น อยู่ในอำนาจกันมาอย่างยาวนานแต่มีปัญญาพาประเทศได้แค่นี้ ยังมีหน้ากล้าจะดูถูกคนที่อายุน้อยกว่า ลองเทียบงานฝ่ายนิติบัญญัติกันแล้วท่านไม่อายบ้างหรือนี่ไง เป็นไงล่ะครับ คนแก่โดนเด็กสวนเอาแล้ว คุณผู้ชมช่วยนับด้วยนะถอนงอกไปกี่เส้นแล้ว นับไม่ทันใช่ไหมครับ แต่มาต่อยังไม่หมดของน้องไอซ์ยังไม่หมดครับ น้องไอซ์บอกอย่างนี้ ผู้อาวุโสที่วันๆดีแต่น้ำลายแตกฟอง หาแต่ทางเข้าสู่อำนาจแต่พอได้แล้ว ก็ไม่มีปัญญาจะใช้ให้เกิดประโยชน์ คำพูดที่ท่านใช้วิจารณ์ด้อยค่าคนอื่นก็ไร้ค่าไร้ราคาพอๆกับตัวตนจริงๆของท่าน เป็นไงล่ะครับ ลุงแก่ๆพรรคเพื่อไทยฟังแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ ดิฉันก็ขออวยพรให้แข็งแรงฝีปากดีมีชีวิตยืนยาวไปเรื่อยๆเพื่อวันหนึ่งจะได้นั่งมองดูคนที่ท่านดูถูกดูแคลนพาประเทศไปสู่ทางออกและอนาคต เพื่อวันหนึ่งในอนาคตจะย้อนมองตัวเองแล้วคิดได้ว่าวันที่มีอำนาจกลับหักหลังประชาชนอยู่ในอำนาจไปวันๆอย่างไร้เจตจำนงและความกล้าหาญ เพื่ออยู่ไปนานๆแล้วในอนาคตจะ สำนึกได้ เป็นไงครับ น้องไอซ์นี่สวนแสบทุกเม็ดเลยนะ นับ นับได้แล้วยังครับว่าถอนงอกคนแก่ไปกี่เส้น นี่ เรื่องนี้เนี่ยนะ คือ ผม อันนี้ถ้าถามผมนะ ไม่ได้ไม่ได้เข้าข้างน้องไอซ์หรือว่าภคมน ผมไม่เข้าใจภูมิธรรม ไม่เข้าใจจิรายุ ไม่เข้าใจคนเพื่อไทยว่า ซึ่งอาจจะมีอีกหลายคนนี่นะ ที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ย อาจจะไม่ใช่เคสเรื่องของที่หมายว่า เคสที่มาวิจารณ์หรือมาด่าไอ้มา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 ด่านี่แหละ ว่าพรรคเด็กมั่งอะไรมั่งเนี่ยอาจจะไม่ใช่แค่เคสนี้เคสก่อนๆนี้เนี่ยมันก็มีหลายเรื่อง ผมก็ไม่เข้าใจว่าภูมิธรรมกับจิรายุและคนเพื่อไทยอีกหลายคนเนี่ยทำไมถึง ถึงต้องมีท่าทีลักษณะที่ ยังแสดงอาการของคนที่แค้นพรรคประชาชนไม่หาย ทั้งๆที่ถามจริงๆเนี่ยพรรคประชาชนพรรคส้มเนี่ย เขาผิดตรงไหนที่เขาไม่เลือกคุณเนี่ย ผมยังไม่เข้าใจ ผมว่าเขาคิดถูกหรือเปล่าที่เขาไม่เลือกพรรคเพื่อไทยไม่เลือกคนของพรรคเพื่อไทยมาเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะถ้าดูท่าทีของพรรคเพื่อไทยและท่าทีของภูมิธรรมท่าทีต่างๆที่แสดงออกแล้วก็ พยายามที่จะ พูดเย้ยหยันหรือไม่ก็ลักษณะเป็นไปบูลลี่ไป ไปด้อยค่าพรรคประชาชนอะไรต่างๆเนี่ย การที่ท่านทำอยู่แบบนั้นเนี่ยเขาไม่เลือกท่านเป็นนายก ไม่เลือกคนของของพรรคท่านเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมว่าพรรคส้มเขาเขาเขาทำถูกแล้วเนี่ย ในการเป็นแบบนี้เนี่ย ไม่รู้นะฮะผมคุณผู้ชมลองวิจารณ์มาหน่อยว่าท่านรู้สึกยังไงกับพรรคเพื่อไทยกับภูมิธรรมหรือกับจิรายุหรือกับคนอื่นๆผมว่าไม่ได้ มันยิ่งมองว่าท่านความรู้สึกที่มีต่อท่านกับพรรคเพื่อไทยนะมันแย่นะฮะมันแย่ลง ภาพความรู้สึกที่ผมมีต่อเนี่ยหลังจากที่รับรู้เรื่องนี้เนี่ยนะ รู้สึกมันแย่ลงแล้วแล้วผมผมไม่แปลกใจเลยที่ภคมนกับไอซ์โดยเฉพาะไอซ์นี่ไอซ์เป็นคนที่ลักษณะค่อนข้างจะเก็บอารมณ์ตัวเอง ค่อนข้างจะมีอารมณ์ แบบชัดเจนกับเรื่องแบบนี้ ผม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 ไม่แปลกใจและไม่โทษว่าที่เขาสวนกลับออกไปแรงๆแบบนี้เนี่ย คือเขาโดนแบบ แบบนี้จากพรรคเพื่อไทยมาหลายครั้งแล้ว หลายเรื่อง ทีนี้ ไอ้พฤติกรรมแบบนี้เนี่ย ผมว่าผมว่าท่าทีหรือว่าการแสดงออก ของ ของภูมิธรรมของคนเพื่อไทย กับพรรคประชาชนหรือกับภูมิภูมิใจไทยหรือกับกับใครแล้วแต่ที่เป็นฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองด้วยท่าทีลักษณะแบบนี้เนี่ยแต่ว่ากับพรรคประชาชนณปัจจุบันรู้สึกเขาเขาจะเล่นกันแรงนะแม้กระทั่ง บรรดา เครือข่ายคนของ ของ พรรคเพื่อไทยนี่จะสวนในลักษณะต่างทั้งเปิดเผยและไม่เปิดเผยนี่ค่อนข้างแรงอยู่ตอนนี้ก็คือเหมือนลักษณะกับ ลักษณะ เปิดศึกอะอะไรประมาณนั้นนี่นะ แต่ว่าเปิดศึกนี่มันเปิดได้หลายแบบคือมันไม่แปลกกับพรรคการเมืองที่จะมาสู้มาตีกันมารบกันด้วยแต่ว่ามันต้องสร้างสรรค์มันต้อง มีกลืนมันต้องมีภูมิปัญญามันต้องสู้กันด้วยความฉลาด สู้กันด้วยเกมที่มัน มันมันเป็นสุภาพบุรุษหน่อย มัน สู้ด้วยเกมที่มันไม่น้ำเน่าอะไรประมาณนั้นเนี่ยนะสู้กันด้วยเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือน เหมือนที่ไอ้พูดตอนท้ายอ่ะบอกว่าเนี่ยนะ อะไรนะลองเทียบงานฝ่ายนี้เป็นหยัดกันแล้วท่านไม่อายบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ย คือ โอ้นี่จะไปเทียบผลงานกันในสภานี่นะผมบอกได้เลยเพื่อไทยสู้พรรคประชาชนไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าไม่ได้ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยว ผมอาจจะไม่พูดตรงนี้มันเยอะแล้วบางอย่างผมก็จำได้ไม่หมดไปไล่มาเลยว่าใครเสนอกฎหมายอะไรต่างๆต่อสู้เรื่องราวอะไรต่างๆที่มันกฎหมายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนต่อ ชาวบ้านเขาเนี่ย ใครทำได้ดีกว่าใครทำได้เยอะกว่าและผลงานสองพรรคเนี่ยนะถ้าท่านถ้าคนเพื่อไทยคิดว่าตัวเองเจ๋งเนี่ยต้องไปเอาชนะเขาในเรื่องผลงาน ไม่ใช่เอาชนะด้วยการที่มาด้อยค่าเขา คุณยิ่งไปด้อยค่าเขาเนี่ยนะคนยิ่งไม่เห็นค่าคุณ คนยิ่งดูคุณไร้ค่า ภูมิธรรมครับ ผมว่าภูมิธรรมนี่ประสบการณ์เยอะนะอายุนี่น่าจะมากกว่าผมด้วยนะ น่าจะมองเรื่องพวกนี้อย่างเข้าใจแล้วควรจะรู้ว่าควรจะแสดงออกทางการเมืองอย่างสร้างสรรค์หรือมีผลดีต่อตัวเองหรือต่อพรรคเพื่อไทยเอง อันนี้เรื่องนี้เรื่องสำคัญนะฮะเพราะว่ายิ่งนานถ้าคุณยิ่งแสดงออกอย่างนี้นะคุณจะยิ่งถูกดูไร้ค่ามากขึ้นเรื่อยๆเหมือนที่ไอ้ว่านั่นแหละ แล้วอยากเห็นอย่างนั้นผมว่าพิสูจน์กันไปเลยอ่ะถ้าท่านคิดว่าสิ่งที่ท่านทำถูกต้องแล้วนี่มันเจ๋ง มันดีนะคุณสู้กับพรรคประชาชนแบบนี้ไปเลยคุณซัดกันแบบนี้ไปเลย แล้วไปวัดกันที่คือถ้าคุณเจ๋งจริงคุณต้องเอาชนะพรรคเด็กที่คุณว่าให้ได้ที่คุณไปเรียกเขาพรรคเด็กเนี่ย คุณเป็นพรรคคนแก่คุณคิดว่าคุณเจ๋งคุณมีประสบการณ์คุณมีกึ๋น ผมก็เชื่อว่าพวกคุณมีกึ๋นนะครับ ไม่อย่างนั้นนี่คนแบบทักษิณสร้างพรรคไทยรักไทยยิ่งใหญ่มาขนาดเมื่อก่อนนี้ไม่ได้นะแต่ว่าทำไมวันนี้มันยิ่งดูถดถอยมันยิ่งแย่และพฤติกรรมที่ไปตอบโต้หรือที่ไปกล่าวหาที่ไปด้อยค่าพรรค พรรคประชาชนที่คุณเรียกพรรคเด็กเนี่ย มันยิ่งสะท้อนให้เห็นว่าคุณไม่ได้ไม่ได้พ่ายแพ้ทางการเมืองในเชิง ในเชิงเนื้อหาที่ที่ สสคุณก็สู้พรรคจำนวนสสคุณก็สู้พรรคส้มไม่ได้ แล้วพอบริหารไปคุณก็สร้างผลงาน แย่ลงเรื่อยๆเนี่ยแล้ว พอต้อง เสนอตัวที่จะให้พรรคคนพรรคประชาชนเลือกเนี่ยเขาก็ไม่เลือกคุณเขาก็ไปเลือกคนของพรรคภูมิใจไทย แล้วคุณก็ต้องหลุดจากการอำนาจจากการเป็นรัฐบาลไป เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าคุณจะสู้นะ โดยเฉพาะเลือกตั้งสมัยหน้า เนี่ยที่คุณสู้อยู่ทุกวันเนี่ยคุณก็พยายามที่จะชนกับพรรคประชาชนพรรคส้มเนี่ยซึ่งซึ่งในสนามเลือกตั้งข้างหน้านี้ต้องสู้กันแน่นอนโดยตรงคุณไปเอาชนะเขาให้ได้ ไอ้นั่นมันจะวัดคุณค่าของคุณว่าคุณเจ๋งจริงหรือเปล่าถ้าคุณบอกว่าคุณเจ๋งคุณเก่งคุณต้องเอาชนะพรรคส้มให้ได้ ในสนามเลือกตั้ง แล้วเอาชนะพรรคส้มให้ได้ในเรื่องเครดิตผลงานความนิยมผลงานในสภาผลงานแล้วตอนนี้คุณคุณคุณก็มาเป็นฝ่ายค้านด้วยกันกับเขาเนี่ย ภูมิธรรมครับจิรายุครับคุณมาเป็นฝ่ายค้านร่วมกันกับเขานี่ล่าสุดเหมือนกับว่า เอ่อเอ่ออะไรนะ จะไม่ไปร่วมสังฆกรรมกับพรรคประชาชนในการเป็นฝ่ายค้าน มันไม่มีสปิริตเลย คุณยัง พฤติกรรมที่คุณแสดงออกมันให้เห็นถึงว่าคุณยังมีความเจ็บแค้นอยู่คุณต้องใจกว้างกว่านี้หน่อย ยิ่งยิ่งคุณทำแบบนี้คุณคุณจะดูด้อยค่า มากขึ้น แล้วทำไปเพื่ออะไรครับเพื่อความสะใจเหรอ หรือว่า เพื่อ ไอ้ความรู้สึกเจ็บปวดลึกๆมันจะได้บรรเทามันไม่บรรเทาหรอกครับ ถ้าคุณเป็นแบบนี้แล้วการเลือกตั้งนี่คุณโดน พรรคส้มเอาชนะไปได้เนี่ย คุณ ความรู้สึกลึกๆที่คุณรู้สึกเจ็บรู้สึกแค้นเนี่ยมันจะยิ่งเจ็บและแค้นหนักขึ้นไปอีกอันนี้ผมบอกไว้เลยนะครับคุณก็รู้ว่าล่ะคุณก็แก่มากแล้วแก่กว่าผมด้วยบางคน แค่นี้ทำไมจะรู้ไม่ได้แต่ว่าผมก็ไม่เข้าใจอยู่เนี่ยจนทุกวันเนี่ยก็ต้องออกมาให้เด็กถอนหงอกอยู่เนี่ยนะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะเพราะฉะนั้น ผม สรุปอย่างนี้แล้วกันสั้นๆเพราะพูดมาเยอะแล้วนี่นะ ถ้าคิดว่าตัวเองเจ๋งจริงเนี่ย แล้วไปบอกว่าเขาเป็นพรรคเด็กเนี่ยเอาชนะเด็กให้ได้สิครับ เลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยเอาชนะเด็กให้ได้เลย แล้วที่ภูมิธรรมไปบอกกับนักข่าวว่าเลือกตั้งข้างหน้าเนี่ยคาดว่าจะมาที่หนึ่งหรืออย่างแย่ๆก็มาที่สอง เอาให้ได้อย่างที่พูดไว้ ทำให้ได้เลยพิสูจน์ว่าตัวเองเจ๋งจริงดีกว่าเด็กจริง ถ้าแพ้เด็กเนี่ยแสดงว่าคุณไม่เจ๋งจริง ฝากปิดท้ายไว้ตรงนี้นะครับ ระหว่างพรรคคนแก่กับพรรคเด็ก แล้วคุณผู้ชมอย่าลืมตอบผมมาด้วยนะว่าถอนหงอกไปได้กี่เส้น ครับนี่คือ Spotlight twenty-four กับผมพิสิทธิ์แทนทิวแล้วเจอกันใหม่ครับ